สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางสามตัวบนของแอดนะคะ อ่าก่อนอื่นเลยเรามาคุยกันก่อน งวดที่แล้วหลุดนะคะ ออกห้าเก้าแปดหลุดนะ แอดจะเริ่มให้ดูตั้งแต่ของปีนี้เลยนะคะ นี่วันที่หนึ่งเดือนสาม ให้เข้ามาแล้วหนึ่งงวดนะคะ ออกหกศูนย์สามให้เข้าที่คู่โต๊ด ให้สามศูนย์หกเข้ามาแล้วหนึ่งครั้ง ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ด เริ่มไล่ดูตั้งแต่ปีหกเจ็ด วันที่หนึ่งเดือนสอง วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกเจ็ดออกเก้าเจ็ดเก้า หลุดนะคะ ใกล้เคียงก็จะมีหกเก้าเก้า ประมาณนี้ งวดวันที่หนึ่งเดือนสอง หกเจ็ดออกศูนย์หกสามเข้าแค่หลักหน่วยค่ะ หลักร้อยหลักสิบก็หลุด อ่า งวดวันที่สิบหกเดือนสองออกสามเก้าห้าหลุดนะคะ ให้ที่สี่ชุดทุกงวดทุกรอบ อ่าวันที่หนึ่งเดือนสามออกหกศูนย์สาม เข้าที่คู่โต๊ดบนสี่ชุดเหมือนเดิมคู่ชุดเน้นด้วยให้สามศูนย์ศูนย์หกนะคะงวดนี้อ่า แล้วก็วันที่สิบหกเดือนสามออกหกสองหกหลุดค่ะ สี่ชุด อ่างวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกเจ็ดออกสี่แปดหนึ่งหลุดค่ะให้ที่สี่ชุดทุกรอบอ่าแล้วก็งวดที่แล้ว ออกห้าเก้าแปดก็หลุดนะคะ เข้าแค่เก้าตัวเดียวภายในสามตัวอ่า ก่อนอื่นเราเกริ่นเรื่องของหนังสือ หนังสือที่แอดมานำเสนอนิดนึง สำหรับ หนังสือที่แอดมานำเสนอนะคะทุกงวดก็จะมีของ ผังเลข ประชานิยมหวยล็อต ปก เขียวแล้วก็หลวงพ่อปากแดงแล้วก็มหาลาภล่าสุดก็จะมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยากได้ฝันเป็นจริงงวดหน้านะคะ ก็จะมีหนังสือฝัน เป็นจริงมาเพิ่มอีก อยากได้หนังสือแบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์แจ้งมาได้นะคะ ถ้าแอดสามารถจัดหามาให้ได้ แอดก็จะพยายามหามานำเสนอให้ สำหรับท่านไหนที่ชอบหนังสือเล่มไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ มาดูแนวทางรอบนี้กัน รัฐบาลไทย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  งวดวันที่ใช้สีเขียว สีน้ำเงิน ใกล้จะหมด สองห้าหกเจ็ด สามตัวบน สี่ชุดเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืม งวดนี้ก็จะมี ให้เน้นที่แปดนะ หก หก แปด หนึ่ง หลักร้อยห้ากับหก ห้า แปด หนึ่ง หก แปด สอง ห้า แปด สอง อ่า ประมาณนี้เลย รวดเร็วทันใจ สี่ชุดเหมือนทุกรอบ ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร ไม่มีการแต่งแต้ม หลุดก็ว่าหลุดไม่ได้กลัวเลย มันจะหลุด เพราะคงไม่มีใครรู้จับเข้าทุกงวดหรอกค่ะ เอาแค่ความจริงมาคุยกันอยู่ให้มันได้ อยู่ให้มันเป็น ไม่ใช่เที่ยวหลอกกันไปหลอกกันมาว่าเข้าว่าอะไร อันนี้เกิดจากการคิดการคำนวณของแอดเองนะคะ สมผสมกับสูตรของแอดเองเนาะ ตัวเลขทุกตัว อาจมีเข้ามีหลุด งวดงวดปีนี้เข้ามาแล้วหนึ่งงวดนะคะ รอดูว่าปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดภายในสามตัวของแอดเนี่ยจะปีหนึ่งแอดจะจับเข้ากี่งวด ปีนี้เข้ามาแล้วหนึ่งงวด งวด งวดออก หกศูนย์สามเนาะให้ ให้ สามศูนย์หกหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้เลยค่ะ งวดนี้ก็ประมาณนี้เลย จะเน้นให้ อืม จะเน้นให้ที่ตัวนี้ ห้าแปดหนึ่ง แอดชอบห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสองค่ะ อันนี้ตัวรอง หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง สีเขียวก็แจ่มดีนะ ชัดเจน สามตัว อ่า เต็มที่แล้วค่ะ ถ้าไม่ลงล่างอีกนะ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ อ่า แคปได้แคปนะคะ อ่า สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจงโชคดี ถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ